ให้มันเอาให้มันเออเอออันนี้เอาอ้อยมั่งอ้อยมั่ง
โอ้โหโซนดูมันกัด
วลาวลา มีว่าอื่นนะ
มาละตัวใหญ่ก็มาโซน อ่ะแบ่งกันลูกแบ่งกัน
อ๋อไม่ใช่เว้ย
อ่ะแบ่งกัน
ไปเอาให้ตัวใหญ่เอา
โอ้
เดี๋ยวเอาให้ดีๆ
เนี่ยเฮ้ยทำไมต้องให้สองอันน่ะเออขี้โลภเนาะ
นี่ two in one เลยเฮ้ย
เออ
เอาตัวนั้นให้เขา
เอากล้วยให้ตัวเล็กนี่โซนเนี่ย นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเลยนี่เออ
เออ
เอาโซนตัวใหญ่มันกำลังจะมาเอาตะกร้าน้องไปละเอาวางไว้เลย เดี๋ยวเขาก็กินเอง อีกะวางนี่เออ <laughs> แย่งกัน มือเปื้อนเดี๋ยวเราไปล้างไง ตรงนี้มีก๊อกน้ำเฮ้ยมันดูมันขี้โลภดิมันเอาสองอันโซน
นี่